เรื่องเด่นประเด็นลงทุนวันนี้ Set Index คาดวันนี้ Sideways หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุด แล้วรอบนี้จะไม่ต่ำกว่าฐาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุด Technical Picks หุ้น บี บี แอล รับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เป้าทำกำไร หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท Cut Loss ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท WHAUP รับที่ สี่จุดหนึ่งสอง ถึง สี่จุดหนึ่งหก บาท เป้าทำกำไร สี่จุดสามสอง บาท Cut Loss ต่ำกว่า สี่จุดศูนย์แปด บาท ดี อาร์ Picks
Singtel แปดสิบ
รับที่ สิบจุดห้าศูนย์ ถึง สิบจุดเจ็ดศูนย์ บาท เป้าทำกำไร สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาท Cut Loss ต่ำกว่า สิบจุดสามศูนย์ บาท เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง รับที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท เป้าทำกำไร ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาท Cut Loss ต่ำกว่า ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ บาท เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบห้า พอร์ตว่างรอย่อ long ช่วงแนวรับ แปดร้อยสิบถึงแปดร้อยยี่สิบ จุด Cut Loss แปดร้อยสี่ จุด เค ที บี แซด ยี่สิบห้า รอ long เค ที บี แซด ยี่สิบห้า ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ บาท cut ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทจากทุน
จี โอ แซด ยี่สิบห้า
ทุน short ใกล้เคียง สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ รอทำกำไร สามพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ cut ทันทีที่ทะลุ สามพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์
ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ TECHNIC SNAP by Asia Plus จัดทำโดยนักวิเคราะห์ คุณปาวริสา เลิศกิจ คุณานนท์และคุณสัน ปรีชาชัยสุรัตน์บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ผมยูโร พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ